โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม UNO หรือว่าอะไรว่า Loco Official ก็คือ UNO นั่นนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือเกรียนเพื่อนให้มากที่สุดนะครับ จะวางการ์ดทุกอย่างที่เรามีนะครับ ลงไปครับ แล้วก็ชนะเกมนี้นะครับ แล้วเราก็จะเป็นเจ้าแห่งการ์ดนะครับอ๋อมาละโอเค ตอนนี้อยู่สีเหลืองเราจะวางสีไปก่อนนะครับ ชิวๆดูเหมือนเพื่อนเขาจะโอ้ย reverse ด้วยครับ ตอนนี้เราต้องวางเก็บเพื่อนบวก2มาเลยนั่นแหละเอาไปอะไรเนี่ยการ์ดเลยอ่ะโอ้ยบวก4เอาเพื่อนโอ้ยบวก2มาจะบอกนะจะบวกให้ผมอ่ะอ๋อไอ้การ์ดเมื่อกี้ที่เพื่อนลงไปมาเนี่ยเป็นการ์ดที่บวก2แล้วก็เลือกใครก็ได้ที่บวก เราชิวๆครับเอา6ไปก่อนนะครับ7นะครับอ้าวบวกอะไรวะอ๋อสลับการ์ดอู้โทษนะครับทุกคนเอ้ยอะไรอ่ะอันนี้การ์ดอะไรเนี่ยอันนี้เราเปลี่ยนสีเลยไปเข้าไอ้นี่มาเราอ้าวสลับการ์ดทุกคนครับโอ้โหอะไรอ่ะ0เอาสลับการ์ดกันเลยอุ้ยมาครับผมได้ deck เดิมกลับมาแล้วนะครับเราจะวางเป็นเลข2ไปนะครับเพื่อนเลข7อ้าวสลับการ์ดกันกับวันนั้นเอามา Official ไปเลยบวก2น้ำเงินน้ำเงินโอ้ยเหลืองโอ้โหบวก12เราไม่มีเราจั่วเราเพจเลยแล้วก็ Official ไปก่อนเลยแล้วก็จัดสีน้ำเงินไปเลย reverse มานั่นเรียบร้อย GG ทุกคนโหเรียบร้อยชนะโอ้โหเรามาเข้าห้องนี้กันดีกว่านะเอาฟูนะเรามาเข้าห้องนี้กันนะครับอันนี้เล่นเป็นแบบทีมนะครับอันนั้นเป็น AI เดี๋ยวเราลองดูนะครับอันนี้เราดูของเพื่อนได้เราไม่มีครับเราจะทำการจั่วนะครับเอาตัวนี้จะบอกนะจั่วจนได้อ่ะดีเลยเพื่อนวันนี้ไม่ใช่ดิบวก2ไอ้นี่เอาไปเอาเพิ่มอีกเอาบวกให้ผมเฉยเอา สีแดงไม่เหลือละ ไม่มีละเอ้ยศูนย์ skip เนี่ย มีเลข5ละ จั่วมันนะ ไปกลับไปให้เพื่อน เราจะค่อยๆเล่นนะทุกคน ยังไม่ต้องรีบ เกม UNO มันชิวๆ และอันนี้ยากแน่เพราะเราเล่นกัน เป็นทีมสอง สองสองมันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน มาละ ถึงเราละ ไม่มีการ์ดเลย เราต้องจั่ว เอ้ยเราได้บวก2มา ไปบวก2ไปเลยจัดไอ้นี่เลยเนี่ยบวกเยอะๆเลย เนี่ยบวก2ไปแล้วเราก็ยังจะมีอันนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินสีโอ้สีเขียวเล่นอะไรเนี่ยเพื่อนโอ้ยสีเขียวไม่นะอ้าวบวก2มา เอ้า skip เพื่อนเราอีก เจริญมากเลยครับ ที่สีแดงเนี่ย โอ้ยบวกให้เพื่อนได้เองอะโดนบวกหน่อยไป เนี่ยบวกให้คนอื่นเนี่ยบวกกลับเลย เนี่ยเกรียนๆแบบนี้แหละ ชอบเลยเนี่ยไอ้เกรียนเนี่ยวางเลข3ถ้ามาแบบนี้เดี๋ยวเราจะ ได้บวกมันๆแน่เนี่ย มาดิเดี๋ยว ว่านั่นแหละมันๆแบบมันๆเลยเนี่ยบวก2มันบวก2มันๆนั่นแหละเพื่อน เบอร์มานั่นแหละแล้วก็กลับให้เพื่อนเลยเฮ้ยนั่นแหละ เอ้ยบวก2นั่นนะว่าละ เฮ้ย ว้าวทุกคนบวก5ลบ1 4บวก4เขียวไม่เป็นไร เราจะมีบวก2อยู่แล้วเราจะไปจบตรงไหนในเกมเนี่ย โอเค reverse มาให้ไอ้เพื่อนเรา ลง2แต่เราไม่มีแล้วนั่นน่ะไอ้กะอะไรเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีน้ำเงินนะครับ บวก5แล้วก็1การ์ดออก ไม่ต้องเล่น นั่นแหละการ์ดเยอะๆไม่ต้องวางเลยเพื่อนวางเลยนะ วางเลยวางเลย วางเลยนั่นแหละเพื่อนสวย สวยนั่นแหละ ระวังตัวไว้แล้วกัน เนี่ยไอ เซล อะไรวะชื่อมันไซเซอร์ เนี่ยระวังเอาไว้เลยเนี่ยเดี๋ยวเองโดนบวกรัวๆแน่หลังจากนี้ อันนี้คือเรามี ปัญหาก็คือว่าเกมมันนานมากเลยทุกคนเกมนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงเต็มตัวเต็มนะครับสำหรับเกม ที่2นะครับก็คือเกมทีมนะครับเพราะมันนานนะครับ อาจจะมีบางส่วนนะครับที่โดนตัดออกไปนะครับ เพราะเดี๋ยวมันนานเกิน เก็บดีกว่า เก็บดีกว่า เราจะได้เปลี่ยนไปเป็นสีอื่นได้เนี่ย เพราะเรามีสองสีเขียวแล้วเราก็มีสองอ้าว เราไม่มีด้วย อ่ะ เราวางสองไปกัน ตั้นเนี่ยว่าแล้วมาวางทับแผนเรานี่ไม่ค่อยฉลาดเลย เก็บเก็บทุกคนของดี เนี่ยทุกคนโหเรามีบวก5ลบ1ก็คือบวก4แต่ไม่เข้าใจจะบวก5ลบ1ทำไมเอาบวก4ไปก็ได้เนี่ย เกมมันอ่านว่า UNO หรือว่ามันอ่านว่า Loco Official นะแต่เนี้ยมันคือ UNO นะเกมเนี้ยเออถ้าพูดอะ9 9จะ reverse อย่านะ เออ ให้เพื่อนเรานั่นแหละดี เป็นคนดีเป็นคนดี เอ้าโอ้โห ไปสีเขียวเลยด้วยอ่ะ เราต้องขอให้มัน ตอนนี้เราอยากจะเผาการ์ดอันนี้ก่อน ไอ้การ์ดสีน้ำเงินเนี่ย อ่ะสี่นั่นแหละ เปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงินกัน แต่เราต้องระแวงก็คือว่ามันจะมีบวกอะไรหรือเปล่าบวก2อะไรหรือเปล่าเออ นั่นแหละเพื่อนเยี่ยม6ไปเลย6 6 6บวก2บวก2มันเออนั่นแหละ เราจะเล่นจนจบเลยนะครับมันจะนานเกิน นั่นแหละ ตอนนี้เราจะเหลือแค่สีเหลืองสีน้ำเงินแล้วนะ7นั่นแหละสวยโอ้แล้วเราก็ศูนย์ได้ระวังศูนย์แล้วเดี๋ยวเราก็วางนี้ได้เออ perfect เลยทุกคนแบบสุดยอด เพื่อนเราจะชนะละเออนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราเตรียม Official แค่นั้นแหละนั่นแหละ Official แล้วก็วางไปเลย นั่นแหละเออจะชนะแล้วเพื่อนโอ้ยเร็ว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 เออนั่นแหละ เรียบร้อยทุกคนชนะโอ้จบแล้วโอ้ยโอ้ยโอเคทุกคนจบไปแล้วนะครับสำหรับเกมวันนี้ UNO นะครับ หรืออีกอันนึงก็คือ Loco Official นี่มันคือ Loco Official แต่ว่าผมจะเรียกว่า Official ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอัดมา32 33นาทีแล้วนะครับเนี่ยแต่ละคลิปนี้เนี่ยโอ้นานมาก เพราะว่าในโหมดทีมนั่นน่ะมันนานจริงทุกคน ถ้าใครเล่นนี่แนะนำว่าเล่นกับเพื่อนนะจะสนุกมาก4คนอ่ะเออแต่ว่าถ้าเล่นกัน2-2นี่นานหน่อยมันก็นานมากเลยแหละถ้าเล่นหลายๆคนอ่ะนานแบบเล่นเป็นทีมแบบเนี้ยเพราะว่ามันสามารถช่วยกันได้แบบอะไรแบบเนี้ยนั้นเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ